ไปที่ราศีสิงห์ครับผมอ่ะ
ไปที่ราศีเรา
ใครที่เกิดราศีสิงห์เหมือนเราสองคนเนี่ยนะครับแหมราศีเดียวกันด้วยเนาะ
อืม
การเงินช่วงนี้โอ้
ทำไมอ่ะ
เจ้าพระคุณรุนช่อง
ทำไม
อยู่ในเกณฑ์มีโชคลาภ
จริงเหรอ
เขาบอกว่าทรัพย์สินเงินทองเนี่ยอาจจะได้จากบุตรจากธิดาจากบริวารหรือว่าเป็นผลกำไรที่เราเนี่ยอาจจะแบบว่าลงทุนไว้ก่อนหน้านี้
เหรอคงไม่ใช่แล้วล่ะ <laughs> ถ้าการลงทุนนี่คงไม่ใช่แล้วล่ะ
ไม่ได้ลงทุนเลยเลยอ่ะ งั้นเราก็คงไม่ได้สินะ เออเออไม่มันอาจจะมาจากส่วนใดส่วนหนึ่งไงอย่างเช่นอ่ะบางคนทำงานไว้แล้วก็บางงานที่เราโอ้ยเงินจ็อบไม่ออกมาประมาณสามปีแล้ว
เออ เหรอ เหรอ เพีย งเพียงเพียงเพียง
สัปดาห์นี้อาจจะออก
เหรอ
เออนี่รออยู่รออยู่เหมือนกัน
อืม ภาวนา
รออยู่เหมือนกันคุณก็รออยู่ใช่ไหม
<laughs> รออยู่
โอเคเริ่มมีเขาแล้วสัปดาห์นี้นะครับ
เหรอ
เขาบอกว่าแต่ก็เป็นเหมือนเหมือนกันก็คืออย่าเพิ่งให้ใครยืมเงินช่วงนี้ราศีเราด้วยทุกราศีที่ผ่านมา
อืม อ๋อเหรอ อ๋อเหรอเหรอเหรอ
สรุปไม่ต้องยืมเงินกันนะครับช่วงนี้จะไปกู้ไปกู้ธนาคารเลยนะครับ
อ่า เอออย่ายืมของใครของมันมันไม่ดี
เออ หรืออย่าไปเซ็นชื่อค้ำประกันให้ใครเพราะว่าคุณเนี่ยเองเนี่ยอาจจะเดือดร้อนได้นะครับบางทีเราให้คนอื่นยืมแล้วก็เขาไม่คืนตามกำหนดเนี่ยเราก็เดือดร้อนละ
อืม อืมอืม ใช่ อย่างที่เดือดร้อนมาก่อนหน้านี้แล้วไง
เจอมาแล้วใช่ไหม
เจอมาแล้ว
เพราะฉะนั้นเอ็นดูเขาเอ็นเราขาดก็ต้องดูดีๆเนาะถ้าเราไม่พร้อมเราก็อย่าไปแบบนะ
อืม อืม ใช่ใช่
ส่วนการงานการงานก็บอกว่าปีใหม่
ทำไม
ทั้งปีใหม่ไทยปีใหม่จีนก็เพิ่งเริ่มด้วยนะครับ
อ่า
เป็นเวลาที่เหมาะที่จะเริ่มกับสิ่งใหม่ๆลงทุนใหม่โครงการใหม่ๆเริ่มงานใหม่
อ๋อเหรอ
โดยเฉพาะเขาบอกว่าธุรกิจการเงินเนี่ยนะครับถ้าเกิดสมมติว่าเราเรามีการที่จะเริ่มโครงการใหม่ๆทำธุรกิจใหม่ๆแล้วก็จะไปขอกู้ยืม
อืม ค่ะ
เออมีโอกาสสำเร็จอ่ามีโอกาสสำเร็จนะครับอาจจะไปค้าขายไปทำอะไรที่มันเกี่ยวกับเอ่อ
อ๋อเหรอ
เอ่อการค้าขายเกี่ยวกับธุรกิจอะไรเงี้ยเนี่ยจะดีจะดีคุณก็ค้าขายอยู่นี่ใช่ไหมอ่าขอให้ดีขอให้ดวงดีแล้วกัน
อืมอืมอืม อืมอืม อ่า
ส่วนผู้บริหาร คนที่มีลูกน้องเออบางทีบางทีเราก็เอ๊ะเราเป็นผู้บริหารหรือเปล่าเอาเป็นว่าถ้าคุณมีลูกน้องอ่ะเออจะเล็กจะใหญ่ก็ตามคุณมีลูกน้องปุ๊บอย่าไปจู้จี้จุกจิกมากช่วงนี้คุณเนี่ยอย่าไปจู้จี้จุกจิกกับทีมงานมาก
ทำไม ค่ะ เอาเหรอ เหรอ
เดี๋ยวเวลาเขาไปซื้อข้าวเหนียวเออไม่ใช่สิคุณชอบฝากซื้ออะไรนะคิมบับคิมบับระวังจะใส่เขาจะใส่ยา
ทำไม เคบับคิมบับอะไร <laughs> มีเมนูด้วยเหรอ
<laughs> เอาเหรอ เวลาเขาไปฝากเขาซื้อเคปั๊บเนี่ยเดี๋ยวเขาจะใส่แมลงสาบผสมมาให้นะ
เออ อย่าเที่ยวไปทักมันเพราะว่างวดที่แล้วยังไม่ได้จ่ายมันเลย
เออ
เออลืมลืมจริงๆด้วยนี่ไม่ได้แกล้งลืม
ทวงทวง มีอะไรต้องทวง
เออเอาไม่ไม่ไม่ต้องมาทวงก่อนหรอกเอาไว้จ่ายทีเดียว
อ่าล้อเล่นล้อเล่น เขาบอกจะ รายปีใช่ไหมรายปี
<laughs> ฮะ รายปีเลย
ปีหนึ่งจ่ายครั้งหนึ่ง
กินทุกอาทิตย์เออ
เขาบอกว่านะครับไม่ควรที่จะจู้จี้จุกจิกมากเออเราเราสองคนนี่แหละเนาะบางทีอย่าไปจู้จี้จุกจิกผู้ใต้บังคับบัญชามากเพราะว่าบางทีเขาก็จะแบบไม่มีกำลังใจทำงานไง
เอาเหรอ เออ เหรอ จะพูดอย่างนี้ก็เดี๋ยวเกิ้ลก็สะเทือนนะสินี่ขนาดเราไม่จู้จี้จุกจิกเกิ้ลยังผิดทุกวันเลย
ก็เพราะว่าเราไม่จู้จี้จุกจิกไง
เออแล้วถ้า
เออ
จู้จี้จุกจิกไปอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกก็ปล่อยเขาผิดเขาจะได้มีกำลังใจในการทำงานผิดเป็นครู
อ๋อ อ๋อ
ทุกวันนี้ถือว่าเราทำงานกับครู
คิดผิดเป็นครู
เป็นทุกวันนี้เป็นผอ.แล้ว
ตอนนี้มันปรมาจารย์แล้วเรียบร้อย
<laughs> เป็นอาจารย์ใหญ่แล้ว อ่ะส่วนคนโสดเขาบอกว่านะครับคนโสดตอนนี้เนี่ยที่กำลังอยากมีความรักเหลือเกินอยากสำเร็จสมหวัง
อ่ะ อ่ะ อืม
ช่วงนี้เป็นช่วงที่แบบจะมีมาให้เลือกเยอะอ่ะยินดีด้วยยินดีด้วยเราสองคนนี่
เอาจริงเหรอ อืม ผ่านแล้วผ่านแล้ว
ผ่านแล้วไม่โสดแล้วนะ
อ่าผ่านการเลือกแล้ว
ไอคนโสดเนี่ยมีมาให้เลือกเยอะเออยินดีด้วยนะครับแต่ระวังครับไอ้ด้วยความที่มีมาให้เลือกเยอะ
อ๋อเหรอ อืม อ๋อ
ต้องดูดีๆนะหนึ่งในนั้นเนี่ยอาจจะมีเจ้าของแล้ว
ทำไมอ่ะ อ๋อ
อย่าไปเผลอมีสัมพันธ์ลึกซึ้งเกิน
อะไรกับเขา อ๋อ
กับคนที่มีเจ้าของแล้วจะเดือดร้อนนะครับเออทำอะไรให้ยั้งคิดด้วยเขาบอกว่าอ่ะ
อ๋อ อืม ช่างใจนิดช่างใจนิด
ส่วนคนที่มีคู่แล้วอ่ะคนที่มีแฟนอะไรอย่างคุณแต่งงานแล้วมีครอบครัวแล้วเนี่ยนะครับ
อืม อืมอืมอืม
เรื่องคำพูดเขาบอกว่าเออจะพูดอะไรนะฮะโดยเฉพาะเรื่องของเงินทองเรื่องของญาติพี่น้องอาจจะเป็นปัญหาในในครอบครัวของคุณหรือยังไงก็ตามให้ระมัดระวัง
อืม อืม เออเออเออ อ๋อ
คือจริงๆเนี่ยพูดได้นะแต่เขาบอกว่าถ้าพูดออกไปเนี่ยมันจะทำให้บรรยากาศความรักเนี่ยไม่สดใสแค่นั้นเอง
อืมอืม อ๋อ
อะไรที่พูดได้ก็พูด
ไม่ว่าจะเป็นญาติเขาญาติเราแหละ
เออเออก็คือ
พาเอาไว้ญาติเราก็เรื่องของเราญาติเขาก็เรื่องของเขา
เออเออเออ ใช่คือถ้าจะคุยก็ต้องดูว่าคุยได้ไหมคุยได้แค่ไหนอย่าให้มากเกินไปเพราะเดี๋ยวมันจะซีเรียส
เออ อุ้ยมันจะเป็นชนวน
เดี๋ยวเขาจะไม่ทำการบ้าน
ไม่มันจะเป็นชนวน
ชนวนอะไรครับจุดระเบิดเนี่ยหรอ
เอ้า มันจะเป็นเอ้าเป็นระเบิดได้แล้วคุณผู้ชม
เออเออเออ
เอาไม่มีประเด็นนะ
อืม
แบบทะเลาะกันเอาเวลาบ้านของคุณแหมบ้านของเธอดีนักแหละ
เอออย่าไปอย่าไปลามปามถึงบ้านเขา
อย่างงู้นอย่างนี้ คำนี้จะได้ยินบ่อยมากเอาก็เขามาว่าบ้านเราก่อนนะ
เราก็ต้องเงียบไง
เอาไปด่าบ้านเราเราก็ต้องด่าบ้านเขาสิ
เดี๋ยวบรรยากาศความรักไม่สดใส
เหรอมันหมดเวลาสดใสแล้ว <laughs> อ๋อเอาเอาไปดูปิดท้ายนะคะสัปดาห์แรกกับราศีกันเนี่ยสัปดาห์สุดท้ายในวันนี้ก็แล้วกันไปดูเรื่องของการเงินกันนิดหนึ่งนี่รับมากก็จ่ายมากนะจ๊ะ
เดี๋ยวเขาไม่ เดี๋ยวเขาไม่ส่งกันบ้านนะ ครับ ทำไมครับ
เอ้ามีรายจ่ายค่อนข้างเยอะ
อืม
ในส่วนในส่วนของราศีกันนะจ๊ะ
ครับ
รายได้เนี่ยก็ถือได้ว่าอยู่ยังอยู่ในเกณฑ์ดีอาจจะมีโชคลาภเข้ามาบ้างแต่ว่าสองเดือนนับจากนี้เป็นต้นไปนี่กุมภามกรากุมภามีนาจากนี้เป็นต้นไปเลยควรระวังนะคะเรื่องของการใช้จ่ายอย่างเพลิดเพลินสำราญใจเบิกบานหัวใจแล้วมันจะติดขัดได้อย่างแน่นอน
อืม
ระวังกันสักนิดหนึ่งวางแผนในส่วนของการใช้จ่ายกันหน่อยเรื่องของการงานค่ะการลงทุนหรือว่าขยายกิจการเนี่ยเริ่มโครงการใหม่ๆโดยเฉพาะเรื่องของธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ซื้อขายอาคารที่ดงที่ดินอะไรอย่างเงี้ยนะเขาบอกว่าอยู่ในเกณฑ์ดีมากมีความเจริญก้าวหน้าได้ดีเลยคุณผู้ชม
ครับ ครับ
นี่แล้วสำหรับมนุษย์เงินเดือนอย่างเราๆนะราศีกันนะ
ครับ
ระยะนี้ก็บอกว่าผู้ใหญ่จะเมตตามากไม่ใช่มันอย่าไปเลียแข้งเลียขาเยอะมันจะไม่ดีมันน่าเกลียด
อืม คือเราทำงานเราให้ดีแล้วกัน่เขาก็เมตตาเราเองแหละเออ
ใช ใช่ดูที่ผลงานถ้าคุณตั้งใจทำงานดี
และยิ่ง เออสัปดาห์นี้นี่เขายิ่งสนับสนุนเลย
เขาจะเลื่อนขั้นให้
โอ
โอ้ถ้าทำงานดีเนี่ยจะเลื่อนขั้นเงินเดือนพอเลื่อนขั้นปุ๊บเงินเดือนก็จะขึ้นให้มีโอกาสได้ดีมากแต่ระวังนิดนึงอย่าไปเที่ยวไปเซ็นสัญญามั่วๆไม่ได้นะ
้ ครับ ครับ อืม
อาจจะถูกหักหลังอาจจะถูกคดโกงได้นะคะ
อ๋อ ต้องดูดีๆต้องดูดีๆอันไหนไม่คุ้มก็อย่าพึ่งนะฮะครับ
ใช่ ถูกต้องความรักความรักกันบ้างความรักอยู่ในเกณฑ์ดีเหมือนกันนะจ๊ะราบรื่นค่ะแต่ว่าให้ระวังเรื่องของอารมณ์ที่หงุดหงิดของคุณเป็นพิเศษบางทีคิดมากไป
ครับ
แล้วก็หงุดหงิดหัวใจแล้วก็พานไงบางทีคนเราหงุดหงิดอารมณ์เสีย พูดไปนู่นนี่นั่นแล้วมันก็อาจจะเกิดประเด็นมูลขึ้นมากับคนรักของเราก็อาจจะทะเลาะวิวาทแย่งนี่ถึงขั้นแยกทางได้เลยนะ
เออ
เออสำหรับคนรักอะนะนะอารมณ์เนี่ยเอานิดนึงหรือว่าอยู่ห่างไกลบ้างก็สักนิดหนึ่ง
อย่าอย่าให้มันอย่าให้มัน ไปถึงขั้นนั้นครับ ครับ
บางทีเนี่ยการห่างไกลมันจะทำให้ความสัมพันธ์เออของเรารักกันมากยิ่งขึ้น
คิดถึงกันอย่างงี้เออ หรือว่าถ้าทะเลาะกันอยู่จริงๆเนี่ยผมว่าออกมาจากตรงนั้นก่อนก็ได้เออเพราะถ้าอยู่กันเดี๋ยวก็ยิ่งทะเลาะกัน
อืม ใช่ใช่นะคะเอาก็ต้องระมัดระวังนิดนึงสำหรับอารมณ์นะคะที่อาจจะหงุดหงิดก่อให้เกิดผลเสียได้สำหรับคุณนะคะ
ครับ โอเค
ชาวราศีกัน
เช็คดวงกันไปหกราศีแรกแล้วอ่ะใครที่ยังรอหกราศีหลังเนี่ยพรุ่งนี้ติดตามแล้วกันนะครับเราก็มีมาให้เช็คนะระมัดระวังในการใช้ชีวิตกันหน่อยส่วน
ถูกต้อง อืม